คำคำหนึ่งที่ในตลาดมักจะใช้กันบ่อยนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ 3 ปีก็คือครสใช้บ่อยมากก็คือความรู้สึกกับครส ผมอยากจะ เล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะครับ ว่ารู้สึกถึงความรู้สึกก็คือความรู้สึกตีเป็น 100% รู้สึกตีเป็น 0% รู้สึกเนี่ย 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 รู้สึกเนี่ยครับ รู้สึกก็คือรู้สึกถึงความรู้สึก รู้สึกเนี่ยครับ ถึงความรู้สึก ถ้าความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึก ที่เริ่มต้น โดยมาตรฐาน จากอุณหภูมิในร่างกาย นั่นแหละครับคือแจ่วฮ้อน หลายคนอาจจะเป็นชาบู เป็นฮอตพอต เป็นสุกิยากี้ เป็นต้มเลือดหมูก็ได้ นั่นคือแบบฉบับของบันทึกของแต่ละคนหรือรหัสของแต่ละบุคคลนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่รู้สึกถึงความรู้สึกได้ นั่นแหละครับ จึงจะเริ่มต้น ทำอะไรได้ หรือทำความรู้จักกับตัวเองได้เป็นปฐมบท และเป็นเรื่องที่สากลด้วย และเป็นเรื่องที่ มีความชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ด้วยตนเองด้วย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สามารถรู้จักอุณหภูมิในร่างกาย คนคนนั้นแหละครับ ก็สามารถที่จะ พัฒนาความรู้สึกของตัวเรา ให้หดหายเหียก ไปจนถึงลดระดับของความรู้สึก 100% 90 80 70 60 50 ลดระดับ ทำให้มันหมดไป จนถึงกระทั่งที่ว่าไร้ความรู้สึก พอไร้ความรู้สึกเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เจอช่องว่าง ในที่ว่าง หรือรูโดนัท เพราะฉะนั้นที่ว่างตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ให้ความรู้สึกเรา ได้รู้สึก ดังนั้นใครก็ตามที่ทำกระบวนการ ของคอรสอนแจฮอนอานาปานาสติ วิมฮอปเกาเคาเจอร์ และหรืออื่นๆที่ใช้อากาศ รูปแบบของอากาศเป็นรูปแบบที่ตายตัว แต่กระบวนการในการบดขยี้อากาศเป็นรูปแบบที่ไม่ตายตัว และ ไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของกฎเกณฑ์ใดๆ นอกจากความเป็นธรรมชาติของตัวเรา ขนาดธรรมชาติของธรรมชาติยังไม่สามารถทำอะไรตัวเราได้นะครับ <laughs> คำว่าทำอะไรก็ตามหมายถึงว่าไม่สามารถกำหนดบทบาทเราได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการของธรรมชาติ ถ้าเรายังเข้าไม่สู่กระบวนการของธรรมชาติในตัวเรา เราก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขธรรมชาติรอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นปฐมบทและแม่บทที่เป็นจุดเริ่มและเป็นจุดจบ start and finish อยู่ในที่เดียวกัน action เท่ากับ reaction คือเรื่องของอากาศ กระบวนการเป็นเรื่องของตัวเรา เราจะใช้กระบวนการใด ๆ ก็ได้ จากโบราณ จากตำรา จากครูบาอาจารย์ สุดแล้วแต่ใครๆจะใช้ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง วางตำรา ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าไปต่อ เขาเล่าว่าก็จะบอกว่าวางซะ เพราะสุดท้ายและท้ายสุด ทุกๆคนก็จะเข้าสู่กระบวนการของตนเอง เพื่อไปสู่การบดและอัดขยี้ด้วยรูปแบบที่มันจะไร้ความรู้สึกนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีจุดเริ่มต้นของอุณหภูมิในร่างกาย โอกาสที่จะมโนหรือคิดไปเองน้อยมาก โอกาสที่จะพลาดจะพลั้งจะเผลอน้อยมาก เพราะอุณหภูมิในร่างกายเป็นสากลของอากาศ อากาศหนึ่งก้อน อากาศหนึ่งลูก หยุดทนรอดื้อคลาย ดูดทนรอดื้อคลาย ดูดรอทนดื้อคลาย หยุดรอทนดื้อคลาย จัดสรรและปรับระดับให้เข้ากับความรู้สึกของตัวเอง แล้วร่างกายอันซึ่งเป็นความฉลาดเลิศยิ่งกว่าเรา จะตบกระบาลความนึกความคิดและบันทึกให้ศิโรราบและ freeze มัน freeze มัน เพื่อให้เกิดพลานุภาพในรูปแบบที่สามารถใช้งานได้ และมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถล่วงรู้ผลลัพธ์นี้ได้ แล้วใช้มันได้ด้วยตนเองครับครสเจริญความรู้สึกครับ